I am Master Sergeant First Class Phuttara Somthep, the 6th Infantry Regiment Company. In the period undertake duty situation, the one sir. I am Captain สมชาติ วงศ์ธรรม Headquarter Company Commander Sir.
ทวีเวียงสิมา นายทหารฝ่ายสวัสดิการกรมทหารราบที่ 6 ได้นำบุตรของกำลังพลและกำลังพลมากล่าวทำพิธีรับมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2554 มีน้องสิ้น79 คนบัดนี้พร้อมแล้วครับ เรียนท่านผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 6 ประธานในพิธีที่เคารพ ตามที่กรมทหารราบที่ 6 เป็นประจำทุกปีนั้น สำหรับปีการศึกษา 2000 จากหน่วยเหนือและมูลนิธิต่างๆและผลกำไรดอกเบี้ยสวัสดิการต่างๆของหน่วยมีเงินจำนวน 191,483 บาท เงินจำนวนดังกล่าวคณะกรรมการแบ่งมอบทุนของหน่วยได้พิจารณาคัดเลือกผู้มีสิทธิรับจำนวน 6 ทุนเป็นเงิน 6,000 บาทตอนต้นจำนวน 7 ทุน 2.1 เกรดเฉลี่ย 3.5 ขึ้นไปทุนละ 2,000 บาทจำนวน 5 ทุนเป็นเงิน 10,000 บาท 3. ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 3.1 เกรดเฉลี่ย 3.5 ขึ้นไปทุนละ 3,000 บาทจำนวน 5 ทุนเป็นเงิน 15,000 บาท 3.2 เกรดเฉลี่ย 3.0 ขึ้นไปทุนละ 2,500 บาทจำนวน 7 ทุนเป็นเงิน 17,500 บาท 4. ระดับอนุปริญญาตรีและปริญญาตรีจำนวน 27 ทุน 4. ปริญญาตรี จำนวนทุนละ 2,000 บาทซึ่งในปีนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับทุนจำนวน 8 ทุนเป็นเงิน 10,000 เด็กชายชยุทธบุญพันธ์ เด็กหญิงสุทธิมามงคลนำเด็กหญิงพิชยาพรโสมาเกตเด็กหญิงกมลวรรณสุรสาเด็กชายกฤษณพลถ้ำหิน ไปเลยครับ เด็กชายอภิรักษ์ผิวผ่อง เด็กหญิงดุษฎีกาคำขุย เด็กชายคัทาพงษ์คำหิน เด็กหญิงฉัตรวรินทร์หลวงเมือง เด็กชายปริวัติบุญสง่า เด็กชาย พัฒภูมินทร์เภสัชชา เด็กหญิงชยาดาศักดิ์ศรี ต่อไปเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับเด็กหญิงทิพรัตน์คำเฮืองเด็กชายดลพัฒน์บุญสิงห์ เด็กหญิงศิริรัตน์บุญประชุม เด็กหญิงอนิชาสุพร เด็กหญิงกิติยาสมเทพ เด็กหญิงกนกวรรณเทียมทัศน์ เด็กหญิงสุธรรมีบุญสง เด็กหญิงพัชราอุตตมัง เด็กหญิงจิตรวรรณใสแสง เด็กหญิงคณาการศักดิ์ศรี ต่อไปเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ นางสาวรัตนิตาบุญทรง นางสาวพรณภาจักนารี เด็กนายณัฐราชบุญศักดิ์ เด็กหญิงศิริยพร นางสาวทัศนาลัยอุปริมาตร นางสาวกิตพร กิตรโคตร นายวัฒนาผิวนวล ต่อไปเป็นระดับอนุปริญญาและปริญญาตรีครับ นางสาวเจนจิราชนารี นางสาวพันธิวาธรรมศักดิ์ นางสาวพันนประพรบัวแย้ม นางสาวกรกนกข้องดี นายธีรพจน์พลเมือง นางสาวอุบลรัตน์ผิวนวล นางสาวพิชรานิยมวัน นางสาวชนกนันท์บัวแย้ม นางสาวจิราพรศรีหาบุตร นายวัชิระนันท์รถจันทร์ นาย พิเชษฐ์ศรีปัญญา นางสาวกนกวรรณศรีจินดา นางสาวสุภาทิพย์ นิพาบุตร นายอภิวัฒน์พรหมชาติ นางสาวพลอยนรินทร์ส่งศรี นายคุณาทิพย์ทองเหลือง เด็กหญิงสิริดา นาทอง นายชัชพงศ์นาทอง เด็กหญิงวารุณีสมณสาวทิพย์สุคน สิบเอกสมสกุลเภสัชชา จ่าสิบเอกยุทธพงศ์เหล่าออง และสิบเอก
ผู้ปกครอง ที่ได้พาบุตรหลานมาแล้วก็ สำหรับลูกหลานเราที่เสียเวลา นิดนึงมารับทุนก็อยากจริงแล้วอยากให้มาจะได้เห็นหน้าทุกคนนั่นแหละบางทีไม่รู้จักหน้าค่าตากัน บางคนก็ บางทีเป็นลูกกำลังพลนี่แหละก็เพื่อนลูกสาวก็มีเห็นลูกสาวเหมือนกันเดินไปเที่ยวบ้างก็มีอยู่ในค่าย หลายคน แต่ก็อยากให้พวกเราตั้งใจเรียน ครับการศึกษาก็สำคัญในสมัยนี้เรียนเราก็ อาจจะได้ความรู้มาไม่เต็มที่ การศึกษาสมัยใหม่ก็จำเป็นที่ต้องช่วยตัวเองมากขึ้น แล้วก็พ่อแม่ ลำบากมากขึ้น ไหนจะต้องแข่งขันกันคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยต้องหาเงินมาส่ง เสียหาเงินมาเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เราลำบาก บางคนก็ คุณพ่อ ทำงานอยู่ชายแดน ก็มี ตกไปใต้ก็มี ท่านก็ไปอยู่ที่ ชายแดนไทยเขมรก็มี นะก็ลำบากพ่อเราลำบากแม้จะอยู่ที่ ในค่ายนะก็ทำงานเหนื่อยทุกวัน เพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นใจคุณพ่อคุณแม่เราด้วย แม่บางท่านก็ทำงานข้างนอกพ่อก็ไปอยู่เราคนเราโตแล้วก็ต้องดูแลตัวเอง ก็ขอให้ระลึกถึงความลำบากของคุณพ่อคุณแม่เราที่ส่งเสียเราเรียน หาเงินเราเรียนเขาบอกว่าเรียนฟรี เราก็รู้มีอีกมากมาย ที่ต้องเสียเงิน ว่าจะเป็น5แบบเลยอนุบาลบัวเนี่ยวันจันทร์ชุดหนึ่งวันอังคารชุดหนึ่งวันพุธชุดหนึ่งนะ
งาน ไม่วัน มี
มันเสียเงินทั้งนั้น นะอันนี้คุณพ่อคุณแม่เราลำบากนะเงินที่ให้ไปอาจจะไม่มากหรอกไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ให้เป็นขวัญและกำลังใจเราจะส่งเราไปบ้างนะครับ
เอาเงินเดือนมันนะลูก
ก็ขอให้ตั้งใจเรียน
แม่บอก
ครับก็ขอให้
แม่เรื่องเงินเดือน
คุณพ่อคุณแม่เรานี่แหละ
เงินเดือน 4-5 หมื่น
ที่จะช่วยเราได้นะครับพระคุณพ่อพระคุณแม่เท่านั้นนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้
พอ เลี้ยงเดือนละ 8,000
นะ พระคุณของคนอื่นก็คงไม่เท่าไหร่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ไม่สู้พ่อแม่ ครับก็ขอให้ ไป นะเคารพคุณพ่อคุณแม่เราก่อนไปเรียนก็
เลี้ยงก็ขึ้นเป็น 240เนี่ยต้น
ไหว้ท่านขอพรท่าน กลับมาท่านก็ขอให้มีครอบครัวที่มีความสุขครับทุกคนขอบคุณมาก
ทั้งหมดตรง
ไม่รู้จะทำอะไร มีน้องไหม น้องชื่ออะไร น้องชื่อคอปเตอร์ เปลี่ยนไปขึ้นบินแล้วเว้ย ครับ ไปเมื่อไหร่จะได้เป็นกำนัน ครับ